สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MindPowerSpace วันนี้เราจะมาบอกวิธีเช็คสัญญาณคน toxic แบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน มาเริ่มกันเลยค่ะ 3 วิธีง่ายๆในการสังเกตคนที่ toxic ข้อที่ 1 คนเหล่านี้มักใช้การอ้างอิงบุคคลที่ 3 เช่น เอาข้อความการสนทนาส่วนตัวของคุณไปบอกกับคนอื่น และอาจบิดเบือนข้อความนั้น คุณอาจจะได้ยินบางวลีเช่น ฉันกำลังคุยอยู่กับอเล็กซ์นะ พวกเขาเห็นด้วยกับฉันแหละ หรืออาจจะบอกว่า ฉันไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะ แต่อเล็กซ์บอกว่าเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณนะ จะสังเกตเห็นว่ากลยุทธ์การอ้างอิงบุคคลที่ 3 นี้ มีจุดประสงค์เพื่อให้คุณรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และที่สำคัญคือทำให้คุณสงสัยในตัวเอง ข้อที่ 2 คน toxic มักชอบดราม่า คน toxic บางคนมักพูดเสียงดังและพูดตรงไปตรงมามากที่สุดในห้อง หรือในการประชุม ชอบทำตัวโดดเด่น เนื่องจากพวกเขาชอบเป็นจุดสนใจและชอบการควบคุม ให้ระวังคนที่ชอบควบคุมในการสนทนานะคะ ไม่ใช่ว่าคนที่ส่งเสียงดังทุกคนจะเป็นคน toxic นะคะ คนที่เงียบๆอาจจะเป็นคนชอบบงการ ก้าวร้าวหรือบิดเบือนก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 3 ไม่ยอมรับคำขอโทษจากใจจริง คนพวกนี้มักจะมองข้ามคำขอโทษ และรู้สึกพอใจที่อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจ และดูภูมิใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายขอโทษ การดูว่าใคร toxic ให้พิจารณาพฤติกรรมหลายอย่างรวมกันอย่างเช่น แนวโน้มการบงการหรือ manipulation การขาดความเห็นอกเห็นใจ และมีแนวโน้มที่จะบ่อนทำลายผู้อื่น การทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านี้จะช่วยให้คุณจัดการกับความสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถป้องกันตัวเองจากอันตรายที่เกิดจากพฤติกรรมที่เป็นพิษ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ หากมีบางอย่างแปลกๆไม่ถูกต้อง ความรู้สึกลึกๆที่เกิดขึ้นในช่องท้องคุณ จะเป็นตัวบ่งชี้ของพลังงานการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ หากคุณคุยกับใครแล้วรู้สึกเหนื่อยล้า หรือไม่สบายใจอยู่เสมอ ถึงเวลาที่จะถอยกลับและทบทวนความสัมพันธ์นั้นนะคะ โปรดจำไว้ว่า สุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ถ้าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง MindPowerSpace สวัสดีค่ะ